ที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยแต่เอาพระไม้งิ้วดำประเภทดูยาก ดูปานกลางแล้วก็ดูง่ายเอามาสอนให้ดูกันนะครับ แต่ว่าพระปิดตาองค์นี้มีความแตกต่างจากพระเนื้อไม้งิ้วดำองค์อื่นๆที่ผมเคยเอามาสอนให้ เพราะว่า พระปิดตาองค์นี้ จัดว่าเป็นพระแท้ดูง่ายที่สุดในชีวิตของผมละตั้งแต่ที่เช่ามาเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีลักษณะพิเศษหลายอย่างอยู่ในพระองค์นี้ เดี๋ยวจะไล่ให้เพื่อนฟังทีละอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือสีของเนื้อไม้ ปกติถ้าเป็นองค์อื่นบางครั้งจะมีสีดำ บางครั้งจะมีสีดำแล้วมีเสี้ยนสีน้ำตาล แต่ว่าองค์นี้ให้ดูเลยนะครับ เนื้อจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ตามหลักสูตรที่ผมเคยสอนมา ที่ผมบอกว่าพระไม้งิ้วดำเนื้อไม้ต้องไม่ใช่สีดำ หากว่าเป็นสีดำต้องมีเสี้ยนสีน้ำตาลปน แต่องค์นี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับ เล่นเป็นสีน้ำตาลเข้ม 2 เลย คือเนื้อไม้เนี่ยจะมีเส้นใหญ่ สังเกตนะครับว่าตรงเศียรพระด้านบนเนี่ยจะมีเส้นใหญ่เห็นได้ชัด แล้วอันที่ 3 จะมีคราบสีน้ำตาลเหมือนเยื่อไม้ ในตำแหน่งของซอก ไม่ว่าจะเป็นซอกแขน ซอกขา หรือกระทั่งว่ารอบๆองค์พระนะครับ จากรูปขยายก็จะทำให้เห็นใน 3 สิ่งที่ผมพูดมาอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสีของเนื้อไม้ ลายเส้นที่หยาบสังเกตอยู่ที่ตรงสะดือพระนะครับ รวมทั้งตามซอกของพระด้วย น่าเสียดายที่พระปิดตาองค์นี้ไม่รู้เกจิผู้สร้าง ถ้ารู้เกจิผู้สร้างผมว่าราคาน่าจะไปกว่านี้ เพราะว่าพระองค์นี้ผมเช่ามาเพียง 380 บาทเท่านั้นเอง สำหรับด้านหลัง ความเป็นเยื่อไม้สีน้ำตาลจะน้อยกว่าด้านหน้าเยอะ แต่สิ่งที่ได้ทดแทนขึ้นมา ให้เพื่อนสังเกตตรงรอยจานอักขระเลขยันต์ ตรงตัวยันจะเป็นสีน้ำตาลที่เป็นเยื่อไม้ทั้งนั้นเลยครับ รวมทั้งเส้นของเนื้อไม้ก็จะเป็นเส้นใหญ่ ขยายให้ดูกันชัดๆ คราวนี้พอจะเชื่อผมหรือยังครับว่าไม่มีพระเนื้อไม้งิ้วดำองค์ไหนอีกแล้วในชีวิตที่จะดูง่ายเท่ากับพระองค์นี้ มาลองดูเฉียงเฉียงกันอีกสักทีนะครับ นึกในใจว่าแหม ถ้าปิดตาองค์นี้เป็นปิดตาหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามขึ้นมาแล้วก็ ผมละไม่อยากจะนึกเลยว่าราคาจะพุ่งจูดไปที่กี่พันกัน รับรองว่าหลักร้อยเอาไม่อยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่รู้หลวงพ่อ สุดท้ายนี้แล้วก็ขอให้เพื่อนๆจำภาพให้ติดตานะครับ เพราะว่าหากว่าไปเจอพระเนื้อไม้พญางิ้วดำที่เป็นพระแท้ดูง่ายขึ้นมา จะได้ไม่ช็อกตกใจ รีบควักเงินให้ไวและเช่ามาเลยครับ ความเป็นมงคล หรืออาถรรพ์ตามธรรมชาติของไม้งิ้วดำนี้มีมากมาย ตั้งแต่เรียกโชคลาภถึงขนาดที่กันคุณไสยได้ด้วย คิดได้ดังนี้แล้วรีบหาเงินครับ เดี๋ยวเผื่อผมมีตังจะเอาไปเลี่ยมทองซะหน่อย สำหรับวันนี้ก็ขอจบเรื่องไม้งิ้วดำแท้ดูง่ายแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ